ตรงโคนต้นไม้เราก็จะเอาผลไม้ไปปักไว้ให้เขานะคะ ตอนค่ำมืดๆเขาก็จะลงมากินค่ะ ตอนนี้เขาจะซ้อมเราอยู่ ธรรมชาติสดชื่นค่ะ <laughs> เพื่อนบ้านเป็นคนรักสัตว์เพื่อนบ้านเป็นคนใจดีค่ะ มุมนี้ถ่ายจากมุมบ้านเพื่อน ทักทายกับบรรยากาศวันฝนตกปรอยๆจ้า บริสเบนออสเตรเลียค่ะ ฝนตกพี่น้อง ทักทายจากฝั่งบ้านนอก <laughs> จ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผ้าสดอีกแล้ว เด็กเส้นเนาะ ผ้าสดอีหยังหอนๆตัวฝนตกแม่นบ่ได้ยินข่าวว่าบ้านเฮากับฝนตกคือกัน คุยกับหมู่กับน้อง แถบกรุงเทพกับสมุทรสาครกับฝนตกคือกัน ก็เลยว่า ผ้าสดอีหยังหอนๆนะกัน สังเกตดีๆ ในโกนไม้นั้น ในโกนไม้ในโพรงไม้จะมีพอสซัมอยู่ในนั้นนะคะ เป็นบ้านน้องพอสซัมค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอาทิตย์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล อันนี้ปรุงสำเร็จมาแล้วพร้อมกินค่ะ ก่อนกินถั่งเช่า1แคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ 30 แคปซูล 790 บาทค่ะ ไม่ทำให้ผอมไม่ทำให้อ้วนนะคะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ป้อนดังมากนั่น โอ้ยซุ่มได้บ่เนาะ โอ้ยซุ่มบ่ได้ซุ่มบ่ได้นั่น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  ดังแดงแดงนั่นไอ้ พอซ้ำ ก็สิอันว่าผู้ใดมาเสียงดังอยู่แถวนี้ประมาณนี้จั่งซี้นะเอ้ย เดี๋ยวสิค่อยๆก็ได้ค่อยๆก็ได้ เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ นี่ เนื้อเปื่อย เนื้อติดมันจะเป็นคนผักก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หรืออหย่างกระซังเจะเป็นคนมากินเนื้อติดมันจ้ะ โอ้ เปื่อยจนขาดออกจากกันเนื้อ โอ้ยฮ้อน หางเถื่อก็ลืมเป่า หิว โอ้ย เสียงรถวิบาก เสียล่ะ ไปนอนล่ะ พอซ้ำตอนกลางวันเขาจะนอน ตอนกลางคืนเขาจะออกหากินจ้ะ ก็ซื้อแอปเปิลซื้อผลไม้มาให้เขากินจ้า มากินผลไม้จ้ะ หาลังมือ บางวันก็จะมีนกคูคาบาร่าเข้าไปอยู่แทนพอซ้ำค่ะ <laughs> ญาติกันอยู่ สิได้เฮ็ดเฮือนเพิ่มให้อยู่จ้ะ เพื่อนบ้านเป็นคนรักสัตว์เพื่อนบ้านเป็นคนใจดีค่ะ มุมนี้ถ่ายจากมุมบ้านเพื่อน <laughs> จับ ลูกกินจักสิกินบ่กิน เห็นหอม ค่ะ ขอโทษด้วยลูกพี่เสียงดังนิดหน่อย ตอนท้ายคลิปจะให้ดู ตรงโคนต้นไม้ค่ะ ก็จะมีแอปเปิลแล้วก็ลูกแพร ตอกไว้เป็นอาหารของเขานะคะ ค่ะ ลูกชิ้นเก็บไปกินตอนท้ายบัดตี้แนวแซ่บ <laughs> แม่นบ่ บ่เด้อ หาหนังสือ โอ้ มีแฮงไงพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำคัญ เบิดอาสัต ดังแดงๆนั่น ตรงโคนต้นไม้เราก็จะเอาผลไม้ไปปักไว้ให้เขานะคะ ตอนค่ำมืดๆเขาก็จะลงมากินค่ะ ตอนนี้เขาจะซ้อมเราอยู่ ธรรมชาติสดชื่นค่ะ <laughs>